สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการนำเสนอรถมือสองในราคาคุณภาพค่ะ วันนี้แอดมินนะคะก็มาพร้อมกับรถกระบะสวยๆของรถ Mazda อีกหนึ่งคันค่ะ วันนี้มาพบกับรถ Mazda บี ที ห้าสิบ สองจุดห้า Cab ปี สองพันห้า ค่ะ รถสภาพสวยนะคะ สีทูโทนไม่ช้ำไม่โทรมค่ะ รถพร้อมใช้งานกันเลย รถเจ้าของมือเดียวนะคะ เจ้าของใช้งานค่อนข้างจะถนอมค่ะ รถขับเคลื่อนไปแล้วกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา เกียร์เข้าชิดกระชับ ระบบเกียร์ดีสมบูรณ์ค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์สมบูรณ์อัตราเร่งดี เครื่องแห้งๆเลยค่ะ ไม่มีปัญหาความร้อนแน่นอนนะคะ ช่วงล่างแน่นหนึบดี แคสซีสวย เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังค่ะ ใช้งานได้ตามปกติเลย สีทูโทน สีดำและสีเงินสวยเงางามค่ะ มีริ้วรอยบ้างแค่เพียงเล็กน้อยตามการใช้งานเท่านั้นค่ะ ตัวถังบอดี้สวยหน้าหลังได้บางเดิมเลยค่ะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักและไม่เคยจมน้ำนะคะ กระบะปูพื้นไลเนอร์เรียบร้อย ล้อแม็กเดิมสวยแจ่มเลยค่ะ ยางสวยๆใช้งานได้ดีค่ะ เราไปชมภายในกันต่อเลยนะคะ ภายในถือว่าสวยสะอาดกว้างขวางมากๆเลยค่ะ รถตกแต่งด้วยสีเทาสวยๆ คอนโซลหน้าสวยเต็มเลยค่ะ เบาะกำมะหยี่สีเทาคู่หน้าสวยๆค่ะ เบาะแคปเป็นเบาะหนังสวยสะอาดค่ะ ไม่มีขาดไม่มีแตกลายงาค่ะ พวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า แอร์เย็นฉ่ำวิทยุซีดี มีจอวิทยุด้วยนะคะ เอกสารเล่มพร้อมโอนค่ะ มาส่งต่อกันในราคาเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ มีบริการผ่อนดาวน์นะคะ สามารถผ่อนได้เดือนละ สี่พัน กว่าบาท หกสิบ งวดค่ะ ฟรีค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบ ฟรีน้ำมันเต็มถังค่ะ ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งมอบนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะไปดูรถหรืออยากจะไปทดลองขับก็สามารถไปดูรถได้ที่ปทุมธานีคลองสองค่ะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของผู้ดูแลการขายนะคะ เอาไว้ด้านล่างคลิปค่ะ ใครที่มีข้อสอบถามหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะนัดดูรถก็สามารถโทรติดต่อพูดคุยได้โดยตรงเลยค่ะ หากแอดมินแจ้งข้อมูลผิดพลาดประการใด แอดมินต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมแอดมินจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมอีก กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ